สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวใหม่นะคะ
รีวิวอะไรคะการอะไรคะ
การบ้านค่ะ
การบ้านเหรอคะ เมื่อวานเราทำเลข2ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะทำต่อไปเป็นเลขอะไรคะ เลข3ใช่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆไหนคะ เลข3เจอแล้วนี่เขียนตามอะไรคะเดี๋ยวดูก่อน ดูนะคะ ชุบเขียนตามรอยปะ โอเคค่ะ ทำยังไงคะตามรอยปะเลข3โอ้ว้าวมีสมาธินะคะค่อยๆลากเส้นนะคะเพื่อนๆนี่นาราก็ พยายามมีสมาธิค่อยๆทำไปทีละนิดนะคะ ไป เลข3ตัวเล็กเหลืออีก1ตัว เดี๋ยวก็จะเป็น เหลือเลข3ตัวใหญ่ค่ะ โอ้ตัวใหญ่มากๆเลยอะ อุ้ยทำไมเบี้ยวอะอุ้ยระวังระวังอุ๊บ บังคับมือให้ได้โอเค ทำได้ค่ะ ต่อไปนี่อะไรคะเดี๋ยวดูก่อนค่ะ เด็กๆช่วยตามหาเลข3
นี่ไง
แล้ววงกลมให้หน่อยจ้า
นี่วง
ไหนเลข3อยู่ไหนคะ
อยู่บนนี้
อ๋อโอเคค่ะ
อยู่บนอะไรอ่ะ
อยู่ในเรือดำน้ำค่ะ ไหนเลข3เจอเลข3อีกไหมคะ
เรือในอะไรอ่ะ
อยู่ในเรือดำน้ำเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรคะ
ไม่ใช่เรือนะทำแบบนี้ อยู่บนบกแบบนี้
อ๋ออยู่บนบกเหรอคะมีเลข3อีกไหมคะ หนูต้องใจเย็นๆนะลูกนะใช่ค่ะ
อันนี้
นี่
อยู่บนอะไรอ่ะ
อยู่ในน้ำค่ะ
อยู่บนอะไรอ่ะ
นี่ตัวใหญ่มากอยู่ในน้ำเหมือนกันแต่อยู่ท้ายเรือค่ะ ยังมีอีกไหมคะมีเลข3อีกไหมคะ
นี่
ไหนเลข3ยังมีอีกไหมคะลองหาดูดีๆลองหาดูดีๆเลข3อยู่ในไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่อยู่ข้างบนมีไหม หาดูยังมีอีกค่ะ อีกตัวหนึ่งเลข3อยู่ข้างบนหรือเปล่าคะ
นี่
อ๋อ ใช่ค่ะ บทต่อไปนะคะ กากบาททับรูปที่ยาวกว่างูตัวไหนยาวกว่าคะให้กากบาท
นี่
งูตัวไหนกากบาททับงูตัวที่ยาวเลยค่ะ ทับไปที่งูเลยลูกทับไปที่งู ทับไปที่งูทับไปที่ตัวงูอ๋อนั่นงูตัวที่ยาวกว่า ว้าวกากบาททับรูปถุงเท้าที่ยาวกว่า
นี่
อึ๊บโอ้โห อ้าวต่อไปบทต่อไปกากบาททับรูปภาพที่สั้นกว่าเข็มขัดตัวไหนสั้นกว่าคะ เข็มขัดตัวไหนสั้นกว่า อันไหนสั้นกว่า อันไหนสั้นอันไหนยาวลูกเขาบอกให้กากบาททับตัวที่สั้นกว่า
นี่ อ๋อ ยาว
อ๋ออันนี้ยาวเหรอคะอ่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยลบเอากากบาททับตัวที่สั้นกว่าค่ะ โอเค กากบาททับปากกาตัวที่สั้นกว่า
นี่
ตัวไหนสั้นนะลูกดูก่อนดูตัวไหนสั้น
นี่ นี่
วัดดูเลยอันไหนสั้นอันไหนยาว
นี่
อันไหนสั้นอันไหนยาวคะ
นี่
ไหนดูอันไหนสั้นอันไหนยาวตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจได้เลย
อันนี้ อันนี้
ค่ะตัดสินใจเลยค่ะ
อันนี้
โอเคค่ะ โอเค วันนี้การบ้านเลข3ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็ทำตามคำสั่ง
อย่าเพิ่ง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 จบได้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลาก่อนขอระบายสีให้สีก่อน
โอ้โหระบายสีก็นานนะลูกเดี๋ยวเราระบายสีทีหลังนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะติดตามชมช่องอะไรคะ
ช่องเรนนาราค่ะ
Rinnara อะไรคะ
เรนนาราคุณปู่
Rinnara Channel นะคะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปนาราด้วยนะคะ
กด subscribe
ค่ะ แล้วกดติดตามด้วยใช่ไหมคะ
กดติดตามช่อง Rinnara ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆ
ถ้าใครอยากดูช่อง Rinnara ก็เปิดดูเลยนะคะ NARA ค่ะ
อ๋อ NARA เหรอคะนารานะคะสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
สวัสดี ค่ะ
โอเคค่ะ